โอ้โห คันนี้ครับ สวดทรงสีสันแล้วก็เรียกว่าเป็นระดับตัวท็อปของรถสาย minimal car นะครับ คันนี้คือ Toyota Starlet ครับไทม์ไลน์เขาอยู่กันกับช่วงเดียวของช่วงเดียวกันกับของอ่า Honda Civic อี จี Nissan เอ็น เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ออกมาปุ๊บก็ขายดีตั้งแต่ออกมายันปิดลายเลยครับ จบปิดจ็อบตัวสุดท้ายนี่ในเมืองไทยรู้สึกจะเป็น พันหกร้อย จี ที ไอ นะ ตัวนี้ก็เขาว่าเป็นเครื่อง สี่ จี อี ผมไม่มั่นใจเครื่องบล็อกเดิมมันแต่เป็นตัวท็อปตัวเดียวที่ลงกับในโดเรมอนตัวท็อปหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าเขาว่าเป็นตัวเทอร์โบซะด้วยตัวนี้นะ โอ้โห คันนี้ คุ้มตังค์นะเนี่ย Starlet Turbo มันออกจะแสนสามหมื่นห้าพันก็จริงนะครับ แต่ผมเคยเห็นรถรุ่นนี้ body นี้ที่หล่อแบบนี้ ทำกันถึงขนาดนี้ก็ราคาอยู่ rate นี้ครับ แล้วกล้าพูดเลยนะ ตัวนี้ body นี้เนี่ยใกล้จะถึงเวลาของมันแล้วนะครับ ที่จะบูมเล่นกันเหมือนพวก เอ อี แปดหก รถเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว อ่า พูดด้วยความรู้สึกไม่มีฐานข้อมูลใดๆทั้งสิ้น ถ้าถามว่าเอาข้อมูลจากไหน เอาข้อมูลจากกูนี่แหละ <laughs> คันนี้หล่อครับ จัดทรงดี สีก็หล่อนะครับ อ่าสำหรับคนที่มองว่า รถคันนี้แสนสามห้าแพงไปไหม ก็ต้องบอกว่าก็ถ้าท่านเข้ามาช่วงนี้ท่านก็หนีไม่พ้นราคานี้ครับ ถ้าท่านอยากได้ต่ำกว่านี้ท่านต้องย้อนหลังไปสักห้าปีนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปท่านก็ไม่เจอราคาต่ำกว่านี้ครับผม ราคาระวังว่ามันจะดีดไปถึง สองแสนนะครับ อันนี้พูดกันแบบ ด้วยสัญชาตญาณ ผมว่าตัวนี้ body นี้ใกล้มาแล้ว ใกล้มาแล้วนะครับ Starlet ตัวนี้คิดว่าน่าจะลงบล็อกใหม่นะ เครื่องตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องที่ลงในโดเรมอนตัว จี ที ไอ นะ เอ๊ะ ตัวนี้ตัวท็อปสุดมัน พันหก จี ที ไอ อาจจะไม่ใช่ อันนี้ไม่มั่นใจไม่สันทัดเรื่องเครื่อง แต่รถสีสวยจี๊ดจ๊าดมากนะครับ จี๊ดจ๊าดมากเกียร์ธรรมดา เชื่อว่า ได้มาขับไม่ใช่รถที่สร้างปัญหาให้คุณแน่นอนนะครับ สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน นะ เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นครับ เชื่อว่าเป็นอย่างนั้น สุดท้ายแล้วก็ต้องไปทดลองดูแน่นอนครับนะฮะ โอ้ยทะเบียนอะไรอ่ะ โอ้ยทะเบียนญี่ปุ่นนี่ไปขับอยู่ญี่ปุ่นเหรอ เออ นะครับ ก็ มีสิ่งที่ต้องมีเกวัตโอ้ยพวงมาลัยเดิมตัวนอกเลยมา คุณหล่อว่ะ แปลกตา เออ ไม่รู้ว่าเขาตกแต่งสไตล์อะไรล่ะ แต่ว่าหล่อเลยล่ะครับคันนี้นะครับ ดูห้องเครื่องกันหน่อย เชียร์เป็นการส่วนตัว อวยเป็นการส่วนตัวฮะ มันเป็นรถที่เหมาะมากกับการใช้ในเมืองนะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ อึดทนแล้วทรงเหลี่ยมแข็งอย่างเงี้ยอยู่อีกนานครับผม ผมเชื่อโดยส่วนตัวนะว่าใกล้จะมาแล้วครับ ระวังมันจะดีดไปแถวสองแสนเด้อ อ้าวครับผม เอ พี เอ่อ อี พี เจ็ดสิบเอ็ด นะตัวนี้ body มันนะ อ่า มันก็คือ Starlet แหละครับ ขอให้โชคดีครับผม